สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้จะพามาชม ต้นขิงด่างกับต้นข่าด่างเนาะครับผม ซึ่งจะมาบอกความแตกต่างของต้นไม้สองชนิดนี้เนาะครับผม นี่ครับ จะมา บอกถึงลักษณะเด่นของเพิ่นครับผม ถ้าจะเบิ่งลวดลายนั่นก็ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่ครับผม แต่ถ้าเพิ่นแยกต้นเดี่ยวๆนั่นบางคนบางท่านเนาะ คือถ้าเราซื้อ ขิงด่างมาในราคาใกล้ๆเคียงกับข่าด่างนั่นก็จะเป็นการเสียเปรียบครับผม เราจำเป็นต้อง มาแยกแยะลักษณะ จุดเด่นของเพิ่นออกไปสมมติว่าสำหรับท่านมือใหม่เนาะ บางทีเพิ่นก็อาจจะ มักข่าด่าง แต่ว่าได้ขิงด่างแทนจังซี่นะครับผมมันจะเป็นการเสียเปรียบ เราจะมาต้องแยกลักษณะของเพิ่นซะก่อนครับผมอันดับแรกก็คือ ต้นขิงด่างนั่นที่จริงเพิ่นจะต้นใหญ่กว่านี้ครับผม แต่ว่านี่เพิ่นจะรู้สึกว่า จะมีลักษณะที่แค่แขนเพราะว่าผม ซื้อต่อเพิ่นมาอีกทีนึง คือในรูปนั่นเพิ่นถ่ายใกล้เนาะก็นึกว่าจะต้นเป็นต้นใหญ่ครับผม แต่เพิ่นส่งออกมาแล้วก็เป็นต้นน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะครับผมก็อาศัยแยกหน่อเพิ่นขายเนาะพี่น้อง ลักษณะ ลายเพิ่นนั่นแทบจะบ่แตกต่างกันเด้อพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับผม นี่ครับลักษณะลายเพิ่นนี่จะคล้ายๆกันเลยครับผม แต่ว่าที่จะแตกต่างตรงที่สีเหลืองของเพิ่นนี่แหละครับผมสีเหลืองกับสี ขาวของเพิ่นครับผมนี่ซึ่งข่าด่างนั่นจะ ออกเป็นสีทองเป็นสีเหลืองครับผม สวยงามครับผม แต่ถ้าต้นแก่เพิ่นแล้วนั้นแทบจะบ่แตกต่างกันเลยพี่น้อง นี่ครับลายเพิ่นกะจะใกล้เคียงกันแต่ว่าสีเพิ่นนะครับผม แต่ว่าสีเพิ่นจะแตกต่างกันโดยชัดเจนครับผมจะเป็นสีเหลืองกับสีขาว แต่ว่าถ้าต้นเพิ่นแก่ขึ้นไปแล้วนะสีมันจะใกล้เคียงกันครับผมถ้าใบเพิ่นแก่แล้วครับผม แต่ว่าต้นอ่อนนี่จะพอเบิ่งง่ายอยู่ครับผมนี่ครับ นี่คือขิงด่างกับข่าด่างครับผม แล้วอีกลักษณะหนึ่งก็คือ ถ้าเราได้ไปซื้อตามร้านเลยบ่ได้สั่งตามเน็ตเนาะพี่น้อง ก็คือเราจะรูปตรงใบนี้มันจะเป็น ขีดนูนๆขึ้นมาครับผมเป็นสะดุดมือเฮายักเล็กน้อยครับผม ตรงลายเพิ่นครับผม นี่ครับ จะเป็นสะดุดมือเฮาเล็กน้อยครับผม นี่จะเป็นขอบ ตรงลายเพิ่นนั่นก็จะเป็นสะดุดมือจักน้อยครับผม นี่ครับ ตรงลายเพิ่นนี่ก็สะดุดมือเด้อครับผมพี่น้อง แต่ว่าสำหรับ ใบข่าด่างนั่นจะเรียบมันไปเลยครับผม จะเรียบไปเลยจะบ่สะดุดมือตรงลายเพิ่นครับผม จะเรียบครับผม นี่ครับใบค่อนข้างที่จะหนามันวาวกว่าครับผม ใบของขิงด่างนั่นจะบางกว่าค่อนข้างที่จะหลายครับ ราคาก็จะแตกต่างกันพอสมควรครับผม ถ้าเราจะซื้อ ขิงด่างในราคาข่าด่างนี่จะเสียเปรียบแพงครับผมพี่น้อง อันนี้จะคือเป็นกรณีศึกษา เพราะว่าถ้าเรารู้ เราจะได้ต้นไม้ที่ ตรงตามที่เราต้องการเนาะพี่น้องครับผม อันนี้ผมเลี้ยงมา2 เดือนแล้วกะ จะ ได้หน่อที่2เกิดขึ้นมาแล้วพี่น้องอันนี้ก็ ราคาก็ ยังบ่คงที่เนาะพี่น้องครับมีขึ้นมีลงตามลักษณะลวดลายตามลักษณะขนาดของเพิ่นเนาะ ราคานั่นกับความสวยงามจะเป็นตัวกำหนดราคาเพิ่นครับผม ว่าราคาจะ แพงหรือถูกครับ บางทีก็ต้นน้อยๆก็บ่แพงไปเลยครับผมทุกมื้อนี้ แต่ถ้าลักษณะอย่างซี่ก็มีเกือบหลักพันอยู่ครับผม ต้นแม่นี่สำคัญเด้อพี่น้องเพราะว่าถ้าต้นแม่เพิ่นน้อยแล้วครับผมเพิ่นจะเกิดอาการแค่แก่นครับผม ถ้าเรา บ่ได้เบิ่งรายละเอียดดีๆนั่น มันจะใหญ่ช้าครับผมนี่ขนาดใบที่2ซ้ำกันใบที่3ครับผม ขิงด่างนั่นใบที่3ขึ้นเบิ่งพี่น้องนี่ครับที่จริงแล้วถ้าสมบูรณ์นะใกล้เคียงกันเลยครับผม กับข่าด่างครับผม อันนี้คือมาเปรียบเทียบลักษณะ จุดเด่นของเพิ่นเนาะพี่น้อง ส่วนมากนั่นข่าด่างจะเป็นที่นิยม ของนักสะสมมากกว่าครับผมแต่ว่า ผมนั่น ตั้งเป็นสวน ขายไม้ด่างเนาะก็เลยอยากให้มันครบ หลายๆอย่างที่มันใกล้เคียงกันกะ ซื้อมาครับผมมีขิงด่างข่าด่างครับผม สำหรับข่าด่างจืดนั่นก็ต้นบัวใหญ่ปานใดผมก็มีอยู่ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวจะพามา อธิบายเบิ่งลักษณะเด่นของเพิ่นครับสำหรับข่าจืดด่างนั่นก็มีคือกันครับผม นี่ครับอันนี้คือ มื้อนี้ผมจะมาแยกหน่อเพิ่นออกครับผมแต่ว่าก็ บ่ได้ทำการถ่ายทำให้เบิ่งเพราะว่า ท่านผู้ชมสามารถย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่ผมแยกไว้แล้วครับผมแต่ว่า จะมาบอกลักษณะ จุดเด่นของเพิ่นและก็ความแตกต่างระหว่าง ลักษณะ ขิงด่างกับข่าด่างเนาะซึ่งมีความแตกต่างกันพอสมควรครับผมแต่ว่าถ้าใบแก่มานั่นก็ จะแทบจะบ่แตกต่างกันครับผมพี่น้องเบิ่งสีของเพิ่นด้วยครับผมนี่ครับ เพียงแต่ว่ามันคนละขนาดซื่อๆครับผมนี่ครับ ถ้าคนปรุงดินดีๆก็ลักษณะ จะบ่แตกต่างกันเลยครับพี่น้องใบก็จะใหญ่ขึ้นกันครับผม นี่ครับ อันนี้คือจุดเด่นจุดด้อยของเพิ่นเนาะครับผม แต่ถ้า เบิ่งดีๆก็ ลวดลายแตกต่างกันพอสมควรอยู่ดอกครับผมนี่ครับสำหรับเซียนแล้วเพิ่นเบิ่งแวบเดียวเพิ่นก็รู้เนาะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับมือใหม่นั่นก็ โดนเป็นประจำครับผมที่ผมสังเกตเบิ่ง เพิ่นจะเอา ขิงด่างมาขายในราคาข่าด่างครับพี่น้อง อันนี้คือ เป็นการเสียเปรียบเพียงเด้อพี่น้องถ้าเราซื้อเพราะว่า ขิงด่างนั่นก็จะราคาถูกลงพอสมควรครับผมถูกลงกว่าข่าด่างพอสมควรเนาะ จะทำให้เราเสียเปรียบเวลาเราเอามาเลี้ยงไว้แล้วเราอยากได้ขายได้ราคาดีก็ กลายเป็นว่าเราจะเสียเปรียบได้พี่น้อง เพราะว่า ถ้ามันต้นใหญ่สำคัญนะจะแยกแยะยากถ้าต้นแก่เนาะแต่ว่าถ้าต้นเป็นต้นอ่อนนั่นก็ สีมันจะ แตกต่างกันชัดเจนเลยพี่น้องนี่ครับ เป็นสีทองกับสี ขาวครับผม ลายมันจะชัดเจนครับผมถ้าเราซื้อหน่อน้อยๆมันนั่นจะ เบิ่งออกชัดเจนเลยครับผม ข่าด่างลายสีทองนั่นจะเป็นที่นิยมของนักสะสมเด้อพี่น้อง เป็นสีเหลืองทองซี่ก็ได้ราคาดีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้อง ทำการแยกขยายหน่อออกมาอีกครับผมอันนี้ผมขาย เป็นหน่อที่สองแล้วก็ จะมีแต่กำไรล้วนๆนะพี่น้อง นี่ก็คือ อยากให้คนที่สนใจเกี่ยวกับต้นไม้ ได้ศึกษาเพื่อเรียนรู้เท่าทันเนาะพี่น้อง จะได้บ่เสียเปรียบมือข้างหน้านั่น เอา หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม หลายๆท่านที่สนใจเกี่ยวกับขิงด่างหรือว่าข่าด่างเนาะพี่น้อง ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ กับมือใหม่หรือว่ามือเก่าผู้ที่สนใจเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนี้เนาะครับผม ซึ่งมันมีหลากหลายอย่างได้พี่น้องต้องศึกษาเบิ่งเรื่อยๆแล้วก็ เรามีความรู้แล้วจะได้บ่พลาดเนาะเวลาเราไปซื้อต้นไม้เวลา เราไปเห็นต้นไม้ตามหมู่บ้านเราจะได้แยกแยะออกพี่น้อง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สาระครับท่าน ผู้ชมเนาะโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไป เอาสำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ